ได้ไปแล้วสองเท่าไหร่กับลุง
ได้สองเหลือ เหลือหก
หก
ใบเดียวได้ป้าแตนหกหกหนึ่ง
คนน่ารักจัง
ได้สองเหลือหก
อย่าหูเด้มันจะออกตัวใด
เอาว่าเอากระลามไม่คืนเลยนะ
อ่าขอแจ้งข่าวนะครับกองฉลากเปลี่ยนพนักงานหมุนใหม่แล้วนะครับผู้ใดจะซื้อหวยก็ซื้อได้ครับงวดนี้เขาเปลี่ยนพนักงานหมุนใหม่แล้ว
หมุนให้ เขาที่บอกว่าหมุนให้ป้าแตนเหมือนแม่นบ่
เงงเงงงะอยู่ครับคนคนหมุนน่ะเงงเงงงะงะ
เดี๋ยวนุ่มนิ่ม
เฮาสิถือหวยก่อนปีใหม่กันได้พี่น้องเด้อ
นุ่มนิ่มขออนุญาตไปหมุนได้ไหมคะ
อ่ะได้
อืม
เขาไม่ให้เข้าใช่ไหม
แล้วเขาเขาก็บ่ให้กดตอนออกแล้วมันแดกๆเขาบ่ให้กดแล้วยกเลิก มันล่างมันมันล่างบ่ดี
โอ้แมนอยู่ เนาะคนจะฮอดแล้วก็แตกแดก
แม่น
เขาให้กดถูกถูกถูก
เออ ทางประชาชนลองเรียนไปว่าเวลาออกสลากห้ามกดแดกๆว่าซั่น
เข้าใจภาษาบอก
ให้ไป รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกให้ออกไปเลยนะบ่ต้องมากดแดกๆ มันมวนกันได้ครับพี่น้องเด้อ
เมื่อวานนี่อันอันนุ่มนิ่ม
แปลกๆนะระหว่างแปลก ได้ถือสากัน
เมื่อวานนี่นุ่มนิ่มมาอยู่เมื่อวาน
เพราะว่าพระอาจารย์
เฮฮาตามภาษาหน้าแผงลุงม่นนะครับเพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศคนบ่ค่อยมา
อาจารย์บอกว่าหลัง
เมื่อ
ลอตเตอรี่ครับ
เปิดไมค์กันเต็มเลยพระอาจารย์เลยไม่กล้า
เออเมื่อนี้ป้าแตนมาเที่ยวชมหน้าแผง
มันเรื่องมาเท่าไหร่สุดอยู่นั่นนี่ มันตั้งนี่เฮ็ดหยังอยู่นี่ ต้องหันหาป่า บอก หันน้ำป่า
เฮาก็เลยต้องมามวนหน้าแผงกันครับ
ไปไหนกะหันน้ำแม่นบ่
เอาลูกยังไงลูกยังคนน่ะ
โดนๆ เพราะว่าโดนๆที่เจ้าของบ้านเพิ่นสิแวะมาทางนี้
เออมาส้ม
ไปส่องมึงลุงจังหน่อยกันเนาะ ไปส่งมึงลุงจังเลย ไปส่องมึงลุงมึงลุง
ไปแล้วทีนี้ป้าแตนไปแล้ว
ยังพอเหลืออยู่นะครับผู้ใดมาสามาเร็วยังได้อยู่นะครับแผงลุงม่นยังอยู่เลยครับแต่ว่าแผงอื่นหมดแล้ว
อืม
ฮะ
ว้าวว้าว ว้าวไม่เด้อ
ขนาดดอกไม้ก็ยังนั่งคอยปกติเมื่อวานนี้เต็มเลยเนาะครับคนเนาะเอาออกมาเฮ็ดจัด ไหวกับท่านเด้อครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีและขอบคุณ